สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามอาตามน้าจารย์น้าจารย์โค้งสุดท้ายพี่น้องฟัน ล่างหางเดียวพี่น้องก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคกันเด้อค่ะ
มาตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์แล้ว อุตส่าห์ทาแล้ว
โอ้ทางไหนคือเป็นตะเกียบปวดคักแท้เนาะบัดนี้
มวย
มวย
เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน
บ่
เอาเพิ่นเบิ่งอยู่แหม
เบิ่ง
บ่มีข่อยเด้อ
บ่ นี่แหล้ว ถีบซ้ายเตะซ้ายมันก็เก็บปวดคักแท้แล้ว
ไปมวยไหม
มวยดูเดือดเนาะ
ดูเดือด
โอ้
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
ยพอสายลาบงัว
เพิ่นฉลองผู้
แม่นวันอาทิตย์
ได้แหม
ฉลองลาบงัว
เดี๋ยวสายจะฝากแห้งเลย
ฝากรถ
พักโทษ
เอาก็เว้าเรื่องนี้ไปนำรถ
เออ
ผู้ใดเฮ็ดอีหยังแฮงแต่ฟักเนื้อสิก้อยว่าซั่นก็บ่ได้กันด้วย
โค้งสุดท้ายแล้วสิฟันให้ตัวใดเนาะบัดนี้อาจารย์
นะ
โค้งสุดท้ายนี่สิ ฟันเลขล่างให้เพราะมันใจเลขล่างหลายก็บน
อืม
ลาง
มัน
อืมเราแสดงฟักแฮงก็เก่าตัวนี้ อยากให้เข้ากล้องนำบ่
อ๋อเราอยากฉลองหยังเกาะเพื่อนใหม่เด้อ
อืม
เราเขียวว่าดีเด้
อืม <coughs> ต้องเอาให้
บ่แหลกบ่ได้
ละเอียด เออ
เราต้องละเอียด
ล่าง
อืม
ล่างฟันขาดขาดตัวใด
ฟันกับเจ็ดหนึ่งนั่นล่ะขาดแต่ว่ารูดรูดหนึ่งนี่แหละ ถ้าว่าตามตรงอ่ะ
ให้รูดหนึ่ง
เอา
เออ
บ่ให้รูดเจ็ด
อาจารย์
แมน ให้รูดหนึ่งอยู่ท้ายเลย
อาจารย์งวดนั้นอาจารย์คือฟันให้หกสองคักแถล่างมันคือขึ้นบนงวดน่ะ
นี่ล่ะก็ก็บ่แน่ใจได้อแต่ว่าสูตรมันมาลางไหม
จ้า
สูตรมาลาง
รูดล่าง
แมน
รูดหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเลยนี่ คือสิเอาเอาหยังมาใส่ก็ได้
ฟันเจ็ดหนึ่ง เม็ดเดียว
เออ
เนาะ
แมน
ซ้ำนี่ล่ะมันคำ
แมน
เมื่อเดียว
เออรูดหนึ่งล่าง
มักเรียกหางเดียวเนาะ
เออ มัก
รูดหนึ่งล่าง
สี่มักห้าก็เอามาใส่มักสามก็เอามาใส่แต่อันนี้
จ้า
ฟันขาดเจ็ดหนึ่ง
ฟันตัวเดียวคือ
บัดนี้บนเนี่ยอาจารย์
บนกับตัวเก้าน่ะ ก็ยังเน้นอยู่
ตัวเก้าตัวใดเอฟ ซี คุณลังคนกับเขามา
เอฟ ซี
เก้า
ใหม่
ผู้จังเอ่อ
เจ็ดเก้าเจ็ด
เอฟซีบางท่านบางคนมันก็เข้ามาเพิ่นก็ทันได้รู้จักเนาะ
เน้นเก้าเจ็ดนั่นล่ะ เออ
เพิ่นเขาก็สิเห็นคลิป เนาะ
เก้าเจ็ดบนมีสามตัวบ่
แมนตัวรองก็คือเจ็ดแปดนั่นล่ะ
เจ็ดแปด
ตัวว่านั่นล่ะ อืม
เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด
อืมซ้ำนี่ล่ะ
มีสามตัวบ่หรือมีแต่สองตัว
เลขสามตัวนี่บ่มั่นใจปานใดงวดนี้
เด้อกับมักตัวใดไหมจ๊ะ
แต่ว่ามักมักว่ามันบ่ทันมาคือเจ็ดกับสองบ่ทันมาหลักร้อยในปีนี้
อืม จ้า
อืม
เจ้าไปทวนมันก็ได้ละ ถ้าถ้ามา เอาตามตรงถ้ามา หกมามันสิมา มาศูนย์กับมาหนึ่งเอาไว้ทั้งเครื่องก่อน เพราะฉะนั้น เอาสองกับเจ็ดใส่ก็ได้หลักร้อย
อืม
ผู้ใดมัก
เจ็ดเก้าเจ็ดหรือสองเก้าเจ็ดจังซี่บ่ค่ะ
แม่น
เอาแนวมาเทออกรถ
อืม
เพราะว่ามันเหลืออยู่สองตัว
เอาแนวมาเทออกรถวะ
สองเก้าเจ็ด
เนี่ย
ปวดว่าเป็นเบียร์
อืม
เอามารถสิเฮ็ดให้
เจ็ดเก้าเจ็ด
เออ
แล้วละแก้วพระจันทร์
เอา
ให้
เจ้าเอามาโลดอยู่เฮียน
สามตัวให้สองคู่
แก้ว
อืมซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าแม่น
ข้างล่างหางเดียว
ถ้าแม่นสามตัว ถ้าแม่นสามตัวก็สิเป็นสองเก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด เออ
เก้าเจ็ดเก้า
เพราะว่าเหลือหลักร้อยสองตัวนี่จาก มกรามาจนฮอดเท่านี้บ่ทันออก หลักร้อย
เจ็ดแปดนี่ตัวกันเนาะ
แต่ว่ามัก มักสองหลายกว่าเจ็ดเด้อ เพราะว่าบางหันมันมันออกเลขกันคู่หน้ามาสองงวดแล้วมันสิบ่น่าสิมาหาบหรอก
จ้ะ
อืม ในความรู้สึก
ข้างล่างฟันให้ฟันขาดเจ็ดหนึ่งหางเดียวถ้าผู้ใดอยากรูดก็คือรูดหนึ่งล่าง
แม่น เออ เราอยู่ท้ายซ้ำบ่มันหลักสิบ
ข้างบนให้ หนึ่งอยู่ท้ายบ่ค่ะ
เออหนึ่งอยู่ท้าย
อืม
บัดนี้เก้า
หนึ่งหลักหน่วยมันบ่
แม่นเอาใส่เลยเอาแต่ศูนย์
เก้าเจ็ด บนตัวกันคือเจ็ดแปด
อืม
เลขสองเลขสามตัวสองเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด แต่ว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่นะอาจารย์มั่นใจล่างหลายก็บนแม่นบ่ค่ะ
แม่นร้อยเต็มร้อยเลยเลขล่างนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมั่นใจล่าง
ว่า ว่าหนึ่งอยู่ท้ายล่าง แต่ผู้ใดมักตัวใดจับใส่ก็ได้คันบ่มักเจ็ดหนึ่ง
คันบ่มัก คันบ่มักเกียรหนึ่ง
แม่น
ตัวใดมาใส่ก็ได้
เออ
แต่ว่าให้รูดหนึ่งล่าง
แต่ว่า แต่ว่าให้หนึ่งอยู่หลักหน่วย
ให้แม่น
อืม
บ่ต้องกลับซ้ำ
จ้ะ
สิเอาแต่ศูนย์ หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งก็ได้
เก้าหนึ่งก็ได้
เออแต่ว่าบ่ต้องกลับแล้วล่างอย่างเดียว
อันนี้ก็บ่ต้องกลับแม่นบ่เนี่ย
แม่น
ล่างหางเดียวไม่ต้องกลับ
แม่นแล้ว
ฟันขาดตรงๆไม่ต้องกลับ
แม่น
ไม่ต้องกลับ
เพราะว่าเลขสูตรนี้มันได้งวดที่สามนี่ถ้างวดที่สี่ที่ห้ามันอาจสิแปรไปแล้ว
อืม
เพราะข่อยมั่นใจหนึ่งเก้าของหันมันบ่
แม่น
ข่อยก็ว่า แต่มันมาหาเก้าซื่อ
จ้ะ
อืม บัดนี้ถ้าตามสูตรน่ะ มันมาสามหนึ่งนั่นล่ะแต่เลขสามหนึ่งคือข่อยเว้าแล้วว่าเลขมันสิบ่ว่านำกันน่ะ จาก ให้หลวงที่เขาเจ้าเอามา ว่าหัน ศูนย์ สองสามนั่นน่ะ ศูนย์หนึ่งสองสามน่ะ มันบ่ว่านำกันอีหลีเห็นบ่ที่ตอนเฮาถ่ายคลิป
อืม
งวดนี้สามหนึ่ง มันก็เป็นเลขตัวเก่าคือเก่าคือมันบ่มานำกัน
จ้า จ้า
ก็เลยตัดสามหนึ่งกันออก
อืม
เป็นห้าหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งก็ได้
จ้ะ
คือให้เป็นเลขคีกหลักสิบ ถ้าตามสูตรได้เนี่ย แต่ข่อยก็สิรูดแต่ศูนย์หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งแล้วล่ะงวดนี้ตัวละ นั่นก็สิไปลองมึง พอมั่นใจว่าหนึ่งอยู่หลักหน่วยล่าง
อืมจ้ะ
โอ้
ที่ว่าซื้อตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
แมน
ถ้าผู้ใดอยากรูดก็คือรูดหนึ่งหนึ่งอยู่ท้ายแม่นบ่ค่ะ
แมนหนึ่งอยู่ท้ายเลย
หนึ่งนี่ให้หนึ่งอยู่ท้าย
แมนมักตัวใดก็คือเอาใส่เลย
ข้างล่างฟันขาดคือเจ็ดหนึ่งถ้าบ่อยากพลาดก็คือเอาหนึ่งอยู่ท้ายรูดเลยนะคะ ข้างล่างตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับข้างล่าง ข้างบนนี่เก้าเจ็ดเป็นตัวเน้นตัวรองคือเจ็ดแปดเลขสามตัว
เออ
ว่าแต่มาเฮ็ดงานใหม่ๆอั่น
สองเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ
เกี่ยวให้มาอั่นเว้าคลิปให้
เพิ่นสิไปเข้ากะดิ
ก็ยังว่าก็ยังว่าเพิ่นว่าสิไปกินน้ำก็ยังเอิ้นเพิ่นไว้อยู่กินแล้วเด้อน้ำบัดทีนี้
เพิ่นสิไปเข้ากะบ่ายอีก
<laughs>
เข้ากะบ่ายเอ้ยกะดึกกะดึกบ่แม่นกะบ่าย
อ๋อ ว่าเรื่อง ผู้ใดมานั่นคือว่าส่งเมาเลยยังมีเลย
อืมคนเว้าให้เนาะ
<laughs> เออ
คนเฮานี่มันอาการเบิ่งอาการซื่อ
เพิ่นบ่ได้เมาเพิ่นเป็นจั่ง
เออ
ๆอืม
ซี้ผู้
เออ
คนทรงเว้าจังซี่เนาะ
ผู้คนบ่เข้าใจว่าเพิ่นเมา
เออ
อืม
เพิ่นบ่ได้เมา
บ่ได้เมาพี่น้องเด้อ
คนเว้าทรงนี่ก็สิว่าเมา
เด้อค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เมา
เออ
โลดเด้ผู้สังเกตการณ์หลายแต่เดะนั่น
แสดงว่า
คันบ่มั่นใจก็ใส่เจ็ดหนึ่งตัวเดียวแล้วเด้อพี่น้องลงทุนหน่อยๆ
คน
มันมันมีเปอร์เซ็นต์เป็นตากระโดดขึ้นบนบ่เจ็ดหนึ่งงวดนั้นหกสองหนูเห็นมันกระโดดขึ้นบนน่ะแหม
เอาเงินหลายๆ
ถ้าตามสองงวดมามันบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นบ่
คิดแต่ว่าหลักสิบเฮาใส่บ่ถือ
อืม
อ๋อ
อืม
พลาดแค่หลักสิบที่ว่า
อืม
แต่เฮาอ่านอ่านถือคือว่ามันเป็นเลขคีงน่ะแต่เฮาจับเฮามั่นใจตัวเดียวเนาะมันก็
เขาจับคู่
จ้า
เลยพลาด
บ่ถูกอืม
บัดนี้ ทางว่าต้องหัน เลขคีก มันก็มีตัวเดียวคือห้างวดนี้เลขคีกมีตัวเดียวคือเจ็ดก็สิมั่นใจว่าเจ็ดเพราะหยัง
อืม
คือ ศูนย์หนึ่งสองสามบ่มานำกันอยู่แล้ว สามหนึ่งได้ตัดออก
จ้า
ก็เลยเหลือเจ็ดตัวเดียวก็สิมั่นใจ
อืม ก็เลยให้เจ็ดตัวเดียวเลย
แมนคือทุ่มทุ่ม
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
ตัวนี้ เออ
ไม่ต้องกลับ
เน้น เน้นเจ็ด
เออ
ล่าง
หนึ่ง
แมน
ล่างหนึ่งกับหนึ่งให้ให้หนึ่งอยู่ท้ายล่าง
แมนแต่
อืมให้หนึ่งอยู่หลักหน่วย
หลักหน่วยเลย
มักตัวใดจับใส่ก็ได้ขอให้หนึ่งอยู่ท้าย
จ้า
ล่างเออ เพราะว่าข่อยก็สิรูดแต่ศูนย์หนึ่งฮอดเก้าหนึ่งพุ่นละ
อื
<laughs> แต่สิเน้นตัวนี้
ม จ้า
ความหมาย
โอ้หลังจากสัมภาษณ์แล้วนี่ก็สิไปอาบน้ำไปเข้ากะดึกบ่
ก็แม่น
เข้ากะดึกเลิกยามใดแปดโมงครึ่งบ่
สองโมงอะ
อืมเลิกสอง
สองโมงมา
อืม
โมง
ฮอดบ้านก็สองโมงครึ่งก็สิ
อืม
ไปงานเขาเจ้าน่ะ
งานขาวดำ
ยามใดสิยามใดสิสละโสด
หาอยู่
อ๋อหาอยู่ประกาศลงช่องก็ได้เดะ
ว่าเออ กีบประเทศลาวก็บ่ได้จักคนอยู่นี่
ว่าเอา
<laughs> แถวทั่วในเขตนี่
อืม
คนลาวเพิ่นขยันเนาะ
เออ
เอาสิถ้าสลับพร้อมกันเฮา
ขยันกว่าคนไทย
เออ
<laughs> เห็นว่าสละสวด
หยอกเพิ่น
เออ
ให้สละนำนะ
เว้าหยอกเพิ่น
เออเอาเรียกว่านี่มันเข้ากันนี่
เอาวันนี้เขาเนาะ
อืมจั่งสิจั่งสิให้ประกาศ
เออ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่คะ
เออ
บัดที่นี่
นี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียว อันข้างบนบ่ต้องไปสนใจหรอก
แมนแมน
อืมเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่ต้องกลับเด้อครับเด้อเม็ดเดียวไม่ต้องกลับนะครับอยากได้รถก็ซื้อเอาอยากได้บ้านก็ซื้อเอาก็ย้อนเลขตัวนี้แหละเจ็ดหนึ่งนี่แหละนะครับ
มัน เออ เออ หาว่ามาก็รูดเอา
ครับ
เออ
เพิ่นว่าเลขเข้างวดนี้เพิ่นจั่งสิประกาศหาคู่
เออ
อืม
ให้เลขเข้างวดนี้ก่อนจั่งสิประกาศหาคู่ว่าซั้นให้
เออ
เอฟ ซี โชคหมานนำเด้อ ให้น้าจารย์โชคดีได้ โชคดีได้หลายๆได้หาเงินสละ
เอา
ค่าดอง
โสด <laughs> ค่าดอง
เออแม่น
<laughs> จักสิเว้าจั่งใด
<laughs> ย้อนว่ามีค่าดองเนี่ย
คิดก่อนย้านเว้าผิดย้านเพิ่นเครียด
<laughs> เขาเลยเอาก่อน
คนเบิ่งรถคนเครียดบ่เป็นดอก คนพวกนี้ อารมณ์ดีตลอด
เห็นเพิ่นหัวล้านแหมห่าเพิ่นเครียดไวนั่นเด้
เอ้า
เออข่อยบวชโดนซื่อ
ไปกับล้านละ
อ๋อล้านญ้อนบวชโดน อ๋อบ่แม่นล้านญ้อนน้อยใจ
ๆเอา
มันก็แท้ตลอดเนาะ
เนาะ
อายุยี่สิบสองปีไปบวชแปดพรรษา
อืมอือๆ
อืม
ว่ามันเที่ยวได้แปดปี
ว้าย
อืมอือๆ
มันก็บ่เที่ยวแล้วก็อยู่ได้ปานนั้นก็สุดยอดแล้วเด้คน
<laughs> เออ
อ่
<laughs>
เนาะ
า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ